ผู้ชายคนนี้ค้นพบกล้องถ่ายรูปอยู่ที่ใต้ทะเล แต่รูปภาพที่อยู่ภายในกล้องนั้นทำให้คุณถึงต้องช็อก ในปี สองพันสี่ ได้มีทีมนักวิจัยใต้ท้องสมุทรลงไปสำรวจแถวทะเลแคลิฟอร์เนีย เพื่อศึกษาสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับปลาดาว และก็บริเวณรอบๆใต้มหาสมุทรครับ แต่ในระหว่างที่เขาสำรวจนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาเร็กวัย สามสิบ ปี ได้เจอวัตถุบางอย่างที่โดดเด่นบริเวณพืชที่เขากำลังสำรวจอยู่ครับ เขาก็เลยตัดสินใจนำสิ่งนั้นขึ้นมาบนบก แต่ขึ้นมาเขาก็ต้องผิดหวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องดิจิตอลธรรมดาทำให้หมู่ทีมวิจัยก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่อยู่ๆอาเร็กก็กลับมาคิดได้ว่าเฮ้ยปกติกล้องไม่ควรจะร่วงไปในใต้ท้องทะเลกลางมหาสมุทรควรจะอยู่แถวชายหาดมากกว่า เขาก็เลยนำกล้องตัวนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญครับ แล้วก็ทำให้ทีมนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าดรลูคัสนะครับเกิดความสนใจ เพราะเขาเชื่อว่าในกล้องตัวนี้ต้องบันทึกเกี่ยวกับระบบนิเวศบริเวณนั้นครับ เพราะว่าสภาพภายนอกของกล้องนะครับก็เต็มไปด้วยพืชต่างๆที่กำลังงอกขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาตกใจเท่ากับ memory card ที่ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยครับทำให้พวกเขาตื่นเต้นนะครับคิดว่าจะได้คุยกับเจ้าของกล้องตัวนี้ แต่ทุกคนกลับต้องตกใจเมื่อเปิดรูปภาพภายในการ์ดนี้ครับรูปแล้วมีอะไรซ่อนอยู่ในการ์ดนั้นและพวกเขาเจออะไรใครอยากรู้กดติดตามไว้พรุ่งนี้โพสต์ part สองให้ครับ